ว้าว นี่มันเกมอะไรเนี่ย Snake เหรอ น่าเล่นซะแล้ว โฮ้ยทำไมเล่นไม่ผ่านนะ Slisher เล่นไม่ผ่าน แต่ Snake อาจจะผ่านป่ะ <coughs> เราจะมาตั้งชื่อว่า ไทยแลนด์นะฮะ เราจะมาคว้าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟกันเลย Snake.io เฮียแล้ว โอ้โห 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 เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันกระตุกวะ เออเฮ้เฮียแล้วยะ ทำไมลื่นวะ เฮ้ย อ๋อ ตอนเด็กๆมันก็จะเร็ว ไปโตมันก็จะแพ้ ใช่ไหมฮะ โอ้โห โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียโอ้โห โอ้โห ใครไปปรับเลยวะเนี่ย อ๋อ อย่าแดกกู โอ้ย โอ้โห จะกระตุกอะไรวะ อัดคลิปแล้วกระตุกใช่ไหม เฮียอะไร เอาแล้ว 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 อ้าว ได้เพชร เป็นไงล่ะ Snake อะ Snake อะ Snake รัสเซียนะฮะ อุ้ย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 เมื่อกี้ มักลี เดี๋ยวนะฮะ เออ นี่ อีเลวแย่งกูทำไมอ่ะ โอ้โห นี่ไง นี่ไง อ้าว ไม่เก็บไม่ได้ ใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ เฮ้ย นาย นาย นายโอ้ยเฮ้ยตั้งสติฮะ ซอฟมีสตินะสิฮะ เออ ฉันจะคว้าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ แกอยู่อันดับไหนเนี่ย มาจะแดกกูเหรอ มา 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 อีดำ อีดำ มา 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 อีอ้วน อีอ้วนตุย โอ้โห ลืม ขึ้นค่ะ คือตอนนี้นะคะ ขึ้นไปนะฮะ งะ Shit what the fuck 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 เป็นไงล่ะ กลัวฉันแดกกันสิ แกมาฉันให้แกแดกก็ได้อะเฮ้อ จังหวะนี้ จังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โห ไม่เก็บไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมตอนที่แคทมันกระตุกกระตุกวะ ไทยทำไมไม่ติดอันดับวะ ฉันโดนแดกไปแล้วเนี่ย ไม่นะ ฉันจะต้องติดอันดับ 10 นิดหนึ่งโอ้ย อุ้ยนิวร็อกว่ะ เราจะคว้าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟไปให้ได้ อ้าว ไทยแลนด์อันดับ 9แล้วว่ะ เอาแล้วว่ะใจมาใจมาใจมาไปมา อ้าว เดี๋ยวนะ ไทยแลนด์ลองแล้วว่ะ โหดจังวะพวกนี้ ไม่ได้แล้ว ฉันจะต้องนำพวกแกอีบ้าเอ้ย เอ้ย แก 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 ฉันจะลองเฮ้ยฉันจะไม่ลองใคร ฉันจะต้องเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ yes แต่ฉันไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งนะอย่าหวังเลยว่าแกจะได้แดกฉัน ให้อยู่อันดับหนึ่งกันนะคะ แล้วค่อยมาแดก โอ้โหเฮียกูคิดว่าเพชร แม่นลวงตาจริงนะเกมนี้ ทำไมเมื่อกี้เราติดอันดับทำไมตอนนี้เราไม่ติดแล้ววะ เฮ้ยมันดิสโก้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืม เฮ้ยเฮียขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาดีกว่าเนาะ ไป ทางขวา ทางขวาทางตันวะเอาไงวะฮะ แล้ว ไทยแลนด์ติดอันดับ 9แล้วนะคะ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวโอเคตายเนี่ยเกมนี้นะคะก็เน้นเขตพิเศษเนี่ย ฉันจะคว้าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟให้ได้ มันไม่นานหรอกนะที่ฉันจะคว้า ตอนนี้อันดับหนึ่งดูเหมือนว่าจะชื่อมันจะขยับเลื่อนลงมาแล้วนะ หวังว่านะ เอาเหอไทยแลนด์อันดับ 6แล้วว่ะ อันดับหนึ่งเราจะแชร์ให้ดู มาอันดับหนึ่งค่ะ ใจมาค่ะอย่าพึ่ง เอ้ย โห อุ้ยแดงแดง อุ้ยทำไมไทยแลนด์อยู่อันดับ 5ไม่ยอมนะฉันจะต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้ มาลวงตากู โอ้ยเหี้ย เข้าไปในเขตเข้าไปในเขตวับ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  อ๋อตอนนี้ กูว่าอะไรเฮียน โอ้โหมาใจมาว่ะใจมา โอ้โหตรงนี้เต็มเลยทำไมไม่เก็บ เหลือกูเก็บใช่ไหม อร่อยมากเลยอ่ะโอ้โห เห็นปกคลิปนี่แม่งก็โหอยากแล้ว อยากจะห้ามใจ ไม่ไหว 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 ไทยแลนด์อันที่สี่แล้วนะ เราจะไปอันหนึ่งให้ได้เลยทีเดียว โอ้โห โอ้โห ใจมาว่าตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้เฮ้อ ฉันจะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟให้ได้นะพวกแกมันก็กากทั้งนั้นแหละ จะบ่นแล้วหนาวะ ฮะ ฉันจะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ แมน แมนยู แมนยู โอ้โห พี่ไม่เรียกว่ะ พี่เมียเรียก ฮัลโหล พี่เมียเรียก เดี๋ยวกูแดกมึงให้อีเตี้ย โลภหรืออีห่าน นี่นะคะ ว้าวว้าวว้าวโอ้โหอีดอก โอ้ย อันดับ3แล้วว่ะ ใจมาว่ะครั้งนี้ มันจะเก่งกันขนาดไหน เดี๋ยวมันก็ตาย คอยดูนะฉันจะคว้าอันดับ2ให้ดู อย่าคิดเลยว่าแกจะนำฉันได้ เดี๋ยวนะ ไทยแลนด์ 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 ไทยแลนด์อันดับ1ว่ะ เฮ้ย เอาจริง เอาจริง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เออ เล่นแดกใช่ไหม เกมนี้นะคะ เน้นอย่าเล่นเพลินนะคะ เดี๋ยวมันออกเขตตาย อุ้ยเชิด โอ้โห โดนปุ่ม spacebar spacebar พ่องเล่นโทรศัพท์ แมน โอ้โห แมนยู แมนยู โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โห โอ้โห ไทยแลนด์อันดับ1 โอ้โห โอ้โห ทำไง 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 แคปหน้าจอไว้ โอ้โห แคปไม่ได้อาหา แคป แล้วมึงจะ เสียง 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 โอ้โห อุ้ยอุ้ยกูจะแคปหน้าจอ เยี่ยกูจะแคปหน้าจอ กูจะแคปหน้าจอ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เออ แคป อีเหี้ย มึงไม่แคป มึงไม่แคปมา กูจะ capture capture สุชาติ เออ อันน่ะ แคปเรียบร้อยแล้วจ้ะ มา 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 หาอันดับหนึ่งแล้ว เป็นไง เป็นไง เก่งไหมล่ะ โอ้โห ศึกชิงบัลลังก์อันดับหนึ่ง แม่ แม่ แม่กี่นาทีวะ ฉันเจอเป้าหมายแล้วล่ะ แกอย่าคิดว่าแกจะรอดนะ อุ้ยตัวยาวจังวะ อย่านะคะ ฉันไม่ยอมเป็นอันดับของใครเด็ดขาด จะ300แล้ว300 300ศึกชิง300 300โอ้โห เล่นเกมนี้เล่นง่ายมากเลยศึกชิงบัลลังก์อันดับหนึ่ง แกอย่าคิดเลยนะว่าแกจะนำฉันได้นะ โอเคนะคะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนะเกม Snake นะฮะ สามารถไปโหลดมาเล่นได้ทาง Play Store iOS ไม่รู้มีหรือเปล่า ฮะโอเคโอเค มาโลภมากเลยอีหนูเฮีย โอ้โห เดี๋ยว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 มึงเห็นดี แม่มึงใส่ quest ต่อไปคงเป็นสลิดเชอร์มั้งเนี่ย สลิดเชอร์โอ้โหอย่าอย่าอย่าพึ่ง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 โอ้โหปล่อยก่อนปล่อยเลยI don't know นะเนี่ย เป็นไงล่ะไม่มีวันตายฉันเก่งไหมล่ะเก่งไหม เก่งไหมล่ะ ไทยแลนด์มานำว่ะ ก็พูดได้นี่นะ แม่อ๋อมันบอกจุดตำแหน่งใหม่นี่นะมึงนี่ คิวคิว fuck fuck you fuck you คิวกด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 คิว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 มึงแกล้งจังวะ เออมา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 แม่มาแม่มาแม่มาแม่ มาแม่มาแม่ กูจะฆ่าอีห่านนี่มามึงมามึงมาดิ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 มา แม่เป็นไงล่ะเสียคะแนนไปเยอะเลยเนี่ย โอ้โหแต่ยังไงก็ถือว่าเก่งนะฮะโอเคนะฮะยังไงนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายไปตายกันเถอะอ๋อ ตายนะ1 2 3เพ้อสล็อตตายแล้ว